เปิดตัว Samsung Galaxy M56 นะครับ บางเฉียบเลย 7.2 มิลลิเมตร แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 45 วัตต์ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาของ Samsung Galaxy M56 นะครับ ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ครับ โดยความบางของตัวเครื่องเนี่ยบางเพียง 7.2 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 180 กรัม เป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในกลุ่มเมื่อเทียบกับ Galaxy A56 และ M55 ที่มีความหนาและน้ำหนักที่มากกว่าครับ โดยหน้าจอเนี่ยจะขนาดอยู่ที่ 6.74 นิ้ว เป็น Super AMOLED Plus นะครับ ความสว่างเนี่ยเพิ่มขึ้น 33% เลย และขอบบางลง 36% ความละเอียดยังเป็น Full HD Plus นะครับ อัตรา refresh 120 Hz โดยชิปประมวลผลเนี่ยให้มาเป็น Exynos 1480 นะครับ เป็น 4 นาโนเมตร โดยให้แรมมา8 GB นะครับ Storage มี 128 GB ตัวนี้รองรับ 2 ซิมนะครับ 5G ด้วย เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ USB-C นะครับ เป็น 2.0 Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 ไม่มี NFC นะ โดยกล้องหลังนะครับจะให้มา 50 ล้านพิกเซล มี OS กันสั่น เป็นถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมนะครับ HDR ซูม 2 เท่าได้ มี Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และ Macro 2 ล้านพิกเซล โดยกล้องหน้าเนี่ยจะให้มา 12 ล้านพิกเซลครับ พร้อมฟีเจอร์ Galaxy AI ด้วย ตัวแบตเตอรี่นะครับให้มา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ทนรอยขีดข่วนได้มากกว่า M55 ถึง 4 เท่าเลยนะ และทนต่อการตกได้ 2 เมตรครับ ไม่ได้ระบุมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาให้นะ โดยการผลิตนะครับจะอยู่ที่ประเทศอินเดีย ได้รับสนับสนุนซอฟต์แวร์ถึงสิ้นปี 2030 อัปเดต OS ได้ 6 ครั้ง patch ความปลอดภัยให้ 6 ปีครับ โดยสีตัวเครื่องเนี่ยจะมี 2 สีนะครับมีสีเขียวอ่อนและสีดำ โดยวันวางจำหน่ายนะครับในประเทศอินเดียวันที่ 23 เมษายนนี้ ราคาเริ่มต้นประมาณ 9,750 บาทครับ